วันนี้เราจะมา restore ขวานเก่าขึ้นสนิมกันครับ โดยขวานตัวนี้นะครับเป็นของ Plumb Boy Scout Axe ที่ถูกผลิตมาให้กับเหล่าลูกเสือเนตรนารี ขวาน Boy Scout ตัวนี้เป็น pattern ที่ 7 Variation ที่ 1 ถูกผลิตขึ้นในราวๆปี 1941 ถึงปี 1950 มีอายุไม่ต่ำกว่า 70 ปีแล้วครับ มาพร้อมกับด้ามเดิมจากโรงงานที่ถูกทำจากไม้ฮิคคอรี่ ที่ปลายด้ามมีการทำสีเป็นสีแดงคาดเขียว ที่ด้ามขวานมีการปั๊มตัวอักษรเป็นคำว่า Official Scout Axe อีกด้านหนึ่งมีการสลักชื่อเจ้าของด้วยนะครับ เป็นคุณโจเอลแซกถ้าเขายังมีชีวิตอยู่เนี่ย ตอนนี้ต้องเรียกเขาเป็นคุณปู่เลยครับ หัวขวานถูกเข้าลิ่มด้วยไม้เพียงแค่ชิ้นเดียว แต่ผ่านมา 70 กว่าปีมันยังแน่นอยู่เลยครับ แสดงว่ามันใช้มาน้อยมาก นี่ก็คือโปสเตอร์โฆษณาขายขวาน Boy Scout ตัวนี้ในอดีตครับ และรูปนี้นะครับก็เป็นรูปตัวอย่างของขวาน Boy Scout ที่อยู่ในสภาพที่ดีมากๆ สมบูรณ์มากครับ ซึ่งภารกิจของเราในวันนี้นะครับ เราจะมาทำการกำจัดสนิมออกจากหัวขวาน โดยการที่เราเนี่ยจะคงสภาพเดิมของหัวขวานให้ได้มากที่สุด ผมจะไม่เอาสีเดิมออกเพื่อรักษาสภาพเอาไว้ หัวขวานตัวนี้ก็มีสนิมอยู่ทั่วเลยนะครับ มีทั้งสนิมผิวแล้วก็สนิมขุม ซึ่งเป็นสนิมที่กำจัดออกได้ยากเลยครับ เรามาเริ่มทำความสะอาดหัวขวานกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกผมจะใช้เป็นตัวเจลกำจัดสนิมทาลงไปให้ทั่วใบขวาน แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักพักนะครับ ให้ตัวน้ำยาเนี่ยมันทำปฏิกิริยา ไม่ต้องกังวลถึงสีที่อยู่บนชิ้นงานนะครับ เพราะว่าเจลกำจัดสนิมตัวนี้เนี่ยมันไม่กัดสีครับ ต่อมาผมก็จะใช้แปรงสีฟันเก่าค่อยๆขัดเอาสนิมผิวออกมาก่อน หลังจากนั้นก็มาจัดการตัวสนิมขุม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของเราครับ ผมก็จะบีบเจลกำจัดสนิมลงไป แล้วก็ใช้มีดค่อยๆขูดนะครับ เพื่อเป็นการเปิดผิวให้น้ำยาเนี่ยมันลงไปทำปฏิกิริยาได้ง่าย ในขั้นตอนนี้เราต้องค่อยๆทำนะครับ ถ้าขูดแรงเนี่ยตัวผิวขวานเราอาจจะเป็นรอยได้ แล้วก็ใช้แปรงเหล็กขัดทำความสะอาดต่อครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ผิวขวานที่กลับมาสวยงามแบบนี้เลยครับ และภายใต้สนิมก็ได้เปิดเผยถึงร่องรอยเก่าในอดีต ตัวหนังสือและตัวอักษรนะครับ มันได้มีการทาสีทองเอาไว้ เรามาทำอีกฝั่งกันต่อเลยครับ